สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ตีก็พาทุกคนบุกป่าบุกดงอีกแล้วนะคะ มากับตีพาจะเข้าป่าเข้าดงนะคะ ทุกคน มาชมความเป็นธรรมชาติ มาชมความสวยความงาม มาสัมผัสกับธรรมชาติไปพร้อมๆ กันกับตีนะคะ ทุกคน ตอนนี้ยังอยู่ที่พิษณุโลกนะคะ ถนนเส้นนี้เป็นถนน ว่าเป็นถนนไปไร่ไปนา ไปรั้วไปสวนก็ว่าใช่ ว่าเป็นทางเข้าป่าเข้าดงก็ว่าใช่นะคะ ภูเขามีแต่ภูเขาหินปูนนะคะ วันนี้นะคะ ตีเองนะคะ ขอมาพูดถึงประเด็นหนึ่งนะคะ ทุกคน ที่มีหนุ่มลาวนะคะ หนุ่มลาวคนหนึ่งเนาะ มาเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปของตีเองเลยนะคะ เขียนถามตีหรือว่าถามทั้งคนไทยทั้งตีแหละค่ะว่า ประเทศไทยเจริญตรงไหนวะนะคะ คำว่าวะนี่นะคะ ทุกคน ตีแบบ จะให้ว่ายังไงคำว่าวะนะคะ ไทยเจริญตรงไหนวะ อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนาะ อันนี้ตีเองก็อยากตอบเลยนะคะ อยากบอกเลย พามาดูให้เห็นกับตานะคะ ว่านี่นะคะ นี่คือทางไปไร่ไปนา ไปรั้วไปสวน ทางเข้าป่านะคะ แต่คนไทยนะคะ ยังสร้างเป็นทางลาดยางนะ แทบจะไม่มีรถเที่ยวเลยนะจ๊ะ หนุ่มลาวนะคะ ดูเอาเลยนะ นั่นก็เป็นสวนข้าวโพดนะ สวนหมากสาลีเนาะ ถ้าจะเว้าก็คือสวนหมากสาลี อันนี้คือสวนบักม่วงนะ ทางมีแต่รั้วแต่สวน ก็ยังเป็นทางลาดยางนะ และข้างบนหรือว่าทางเทิงนะ ทางเทิงเนาะ เพิ่นเรียกว่าทางเทิงอยู่บ้านน้องตี ทางเทิงที่สูงๆ เนี่ย อันนั้นเพิ่นเรียกว่าภูหินนะ ภูหิน มีแต่หิน แต่แบบอยู่แถวนี้มีแต่หินแต่เขาอะ มีแต่ภู มีแต่เขาแหละ มีแต่ภูสูงๆ นะ ตั้งเรียงกัน แต่ว่าถนนหนทางเข้ามาก็มีแต่ไฮ่แต่นาแต่ฮั้วแต่สวนนะ มีแต่สวนบักม่วงนะคะ แต่เพิ่นก็ยังเฮ็ดถนนแบบเพิ่นเรียกว่าทางลาดยางเนาะ นั่นแหละค่ะทุกคน อันนี้นะคะ ก็แสดงถึงความเจริญนะคะ ความเจริญ ความสะดวกสบายนะคะ ไม่ว่าจะรถรุ่นไหนนะ รถเก๋ง รถปิกอัพ รถโหลดเตี้ย รถโหลดต่ำ รถโหลดสูง รถมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็สามารถวิ่งมาได้จนถึงจำสวน จำสวนเลยนะ จำทางออกสวน จำตีนสวนเลยนะคะ คือโดยไม่ได้ ถ้าพูดตามตรงก็คือแทบจะไม่ได้เหยียบขี้ดินนะคะ ตามถนนอยู่ที่นี่ ก็ถ้าจะเหยียบก็คือลงไปที่รั้วที่สวนนั่นแหละ ถ้าจะพูดตามตรงเนาะ นั่นแหละค่ะ นี่คือความเจริญนะคะ ความเจริญอีกอย่างหนึ่งนะคะ โดยการขนส่ง เพิ่นเรียกว่าถนนหนทางเลยเนาะ ถนนหนทางที่สะดวกสบายนะคะ ไปไหนมาไหนก็รวดเร็วทันใจ จะใช้รถยี่ห้อไหนจะใช้รถเก๋งที่ว่าโหลดต่ำๆก็วิ่งได้นะคะนี่แหละค่ะถนนหนทางดูนะแทบจะไม่มีคนเที่ยวแต่เพื่อนก็สร้างถนนได้สวยอันนี้น่าจะเป็นวัดป่าเนาะเพราะว่าอยู่ใต้ตีนเขาเนาะทุกคนวิวแบบที่นี่ความอุดมสมบูรณ์นี่มาพร้อมจริงๆนะคะพร้อมกับความสะดวกสบายพร้อมกับความเจริญนะคะที่มีถนนลาดยางไปจำแม้กระทั่งสวนคือว่าเรียกว่าแถวนี้แทบจะไม่ค่อยเห็นบ้านคนเลยนะถ้ามีก็น่าจะเป็นที่ว่าเพื่อนเรียกว่ากระจายออกมาอยู่ตามรั้วตามสวนอย่างเงี้ยไม่ใช่หมู่บ้านนะเพราะว่ามาแถวนี้เห็นแต่ไร่ข้าวโพดแต่ไร่แต่นาแล้วก็สวนมะม่วงเนาะสวนมะม่วงข้างซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นภูเขาหินปูนเป็นป่าหินปูนน่ะนะนี่แหละจ้ะหนุ่มลาวนี่คือความเจริญอีกอย่างหนึ่งนะคะที่หนุ่มลาวจะเคยเห็นหรือไม่นะถ้าพูดถึงว่าความเจริญไม่ต้องถามก็ได้นะน้องตีว่าอะไรวะเนี่ยน้องตีแบบเจริญม่องใดวะหรือเนี่ยแบบเป็นคำถามที่แบบกวนมากเลยนะสำหรับความคิดของน้องตีเนาะจะให้ถ้าพูดตามตรงก็คือจะให้เขาคิดเหมือนเราให้เราคิดเหมือนเขามันก็เป็นไปไม่ได้แหละก็หลายคนหลายพ่อพันแม่เนาะทุกคนจะให้คิดเหมือนกันก็คงเป็นไปไม่ได้ละค่ะทุกคนเนาะนะข้างหน้านะคะเป็นภูเขาแต่ถนนหนทางดูเอานะข้างซ้ายข้างขวามือเป็นทุ่งนาเป็นป่าอันนี้ก็เป็นป่าข้าวโพดที่สวยงามนะคะถนนเลาะเลียบตามตีนภูเขาหรือว่าตามภูเขาเนี่ยเป็นถนนลาดยางทางนั้นและสังเกตดูแทบจะไม่มีคนเที่ยวเลยนะถนนเส้นนี้แทบจะไม่มีคนเที่ยวดูใบไม้ใบไหลนะดูใบไม้ใบไหลนะแต่ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าเพิ่นเรียกว่าช่วงหน้าแล้งเนาะแล้วดูใบไม้หล่นนะคะก็ดูแต่ใบไม้หล่นริมถนนนี่ก็แล้วกันนะคะแทบจะไม่มีคนเที่ยวนอกจากแบบเที่ยวมารั้วมาสวนนะคะมารั้วมาสวนมาไร่มานาค่ะช่วงไร่ช่วงนาช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำช่วงตัดอ้อยน่าจะคึกคืนดีนะถนนเส้นนี้แต่ช่วงนี้ค่อนข้างจะเงียบนะคะไม่ค่อยมีคนวิ่งผ่านสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถนนเพื่อนก็ลาดยางให้อย่างดีอย่างสวยอย่างงามและก็สะดวกสบายนี่คือความเจริญของเมืองไทยนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะถนนนะคะถนนที่เพื่อนสร้างมานะคะก็สร้างมาด้วยจากภาษีของคนไทยไม่ได้เป็นหนี้ใครนะไม่เป็นหนี้ใครนะเนี่ยนะคะมาแถวนี้ก็นั่นก็น่าจะเป็นเรียกว่าเถียงนาเนาะเถียงนาเนี่ยเถียงไร่ข้าวโพดที่มานอนมันอาจจะมาอยู่สวนอยู่ไร่อยู่นาแบบอยู่เฝ้าไร่ข้าวโพดอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ อุ้ยวิวและธรรมชาตินี่สวยมากๆดูนะคะความอุดมสมบูรณ์เพิ่นปลูกข้าวโพดงามๆนะแถวนี้เพิ่นปลูกงามจริงๆข้าวโพดขนาดว่ามีแต่ภูเขาหินปูนเนาะแต่ว่าเพิ่นปลูกข้าวของปลูกประเภทเครื่องปลูกของฝังงามนะคะงามแบบข้าวโพดก็ฝักใหญ่ๆนะข้าวโพดนี่เขียวงามนะคะแล้วก็ประเภทเรียกว่าปลูกผักสวนครัวพืชผสมผสานพวกแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะปลูกข่าปลูกตะไคร้อย่างค่ะมีเยอะนะคะและที่สำคัญเพื่อนจะเป็นพืชที่ว่าเรียกว่าต้นไม้ใหญ่ไม่ใช่ว่าต้นไม้ใหญ่ค่ะคือเรียกว่ามะม่วงน้ำดอกไม้นะคะเป็นแบบเป็นเศรษฐกิจเลยก็ว่าได้นะตีว่าเห็นเพิ่นปลูกเยอะมากเก็บขายทีละเป็นละเข่งเข่งเข่งมีรถมารับเอาเป็นรถเป็นรถจำสวนเลยนะจำสวนเลยเพิ่นมาเอาจำสวนเลยนะเท่าที่ตีได้สังเกตเห็นดูวิวภาพสวยๆธรรมชาติสวยๆอยู่ตีนภูเขานะคะอันนี้น่าจะเป็นไร่เขาเรียกว่าไร่อ้อยนะคะไร่อ้อยนะคะทุกอย่างคือลาดยางหมดนะคะถนนลาดยางหมดจำไร่จำนาแม้กระทั่งตีนเถียงนาเลยนะคะตีนเถียงนาเลยค่ะทุกคนนะคะดูนะจ๊ะหนุ่มลาวนี่คือสิ่งที่หนุ่มลาวถามหาตีก็เลยพามาดูเลยค่ะทุกคนบุป่าบุดงผ้าป่าพาดงมาดูเลยนะคะนี่ค่ะดูข้างๆหน้าภูเขาอันนี้ก็เป็นไร่ข้าวโพดหรือว่าสวนข้าวโพดเนาะสวนมักสาลีนะสวนมักสาลีรู้จักอยู่เนาะมักสาลีเนาะก็ดูเอาถนนลาดยางเบิ่งเอาถนนลาดยางเพิ่นจำสวนเลยนะคะจำสวนเลยสบายคักนะคะสบายคักหลาย <laughs> ถนนแบบรถนี่มาจอดแล้วก็ขนขึ้นเลยเนาะขนขึ้นเลยค่ะเวลาเพิ่นเก็บเกี่ยวผลปลูกเนาะไม่ต้องต้องบุกป่าบุกดงอะไรเข้าไปไกลๆนะคะทุกคนนี่แหละค่ะคือนี่คือสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญความสะดวกสบายและการพัฒนาที่ไม่เคยหยุดยั้งบอกได้เลยถนนเมืองไทยแต่ละเส้นแต่ละสายไม่น้อยหน้ากันเลยแต่ละพื้นที่แต่ละเขตนะคะดูถนนหนทางโอ้ยเป็นแต่สะออนหลายนะคะเอาไปตีจะเอากลับบ้านจากเส้นซะบ่ <laughs> นะคะทุกคนเอาไปบ้านจากเส้นคือซีดีนะคะเนี่ยค่ะสวยงามสะดวกสบายค่ะขับรถขับรางนี่โอ้ยบ่สะดุดนะคะเพราะว่าถ้าไม่เหยียบเพิ่นเรียกว่าเหยียบอะไรลูกตากบตาเขียดอยู่เส้นกลางถนนนะคะทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะก็ถ้ารู้สึกว่าเหยียบตรงนั้นก็จะเป็นตึ้งๆตั้งๆถึงจะรู้ว่าตัวเองขับออกนอกเลนนะคะนั่นแหละค่ะบอกได้เลยขับรถบนถนนเมืองไทยถ้าใครไม่ชินนะหลับในได้นะตีนี่ถ้าเป็นประเภทนั่งรถใหญ่นะคะมอเตอร์ไซค์ก็แทบจะหลับเหมือนกันแต่ว่าหลับไม่ได้ต้องพยายามนะคะทุกคนต้องพยายามถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูได้ชมถึงความสวยความงามความเจริญความศรีวิไลของเมืองไทยและถนนเมืองไทยที่สร้างขึ้นมาด้วยภาษีของคนไทย ด้วยพลังของคนไทยที่สร้างมาเพื่อความสะดวกสบายของทุกๆคนนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือของคนไทย วิศวกรของคนไทยออกแบบเองสร้างเอง และก็ลงทุนเองใช้เองนะคะ โดยไม่ต้อง เรียกว่าไม่ต้องกู้ใครยืมใครนะคะ ให้เป็นหนี้เป็นสินนะคะ ทุกคนนะคะ นั่นแหละค่ะ นี่คือความจริงนะคะ ไม่ต้องไปนั่งพูดให้ปากเปียกปากแฉะนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ พามาสัมผัสกับความเป็นจริง พามาดู พามาเห็นกับตาเลยนะคะ จะได้ไม่บอกว่ามโนนะคะ ไม่ได้มโน ไม่ได้อะไรเลย พามาสัมผัสกับความจริงเลยว่า นี่คือเรื่องจริง ถนนเมืองไทยเป็นแบบนี้ ความเจริญของเมืองไทยเข้าถึงทุกพื้นที่ การพัฒนาเรื่องถนนหนทาง การพัฒนาเรื่องจิตใจคน การพัฒนาเรื่องความเป็นระเบียบวินัยของเมืองไทย ของประเทศไทยเป็นแบบนี้จริงๆ ถนนตามป่าตามเขา ตามรั้วตามสวน ตามเขตชนบท หรือว่าเขตบ้านนอก เขตต่างจังหวัด ถนนหนทางไม่มีขยะนะ สังเกตไม่มีขยะ เศษถุงยุงถุงยางไม่มีเลยนะคะ เพิ่นรักษาความสะอาดได้ดีมาก ขนาดตามรั้วตามสวนนะ เพิ่นยังเก็บเมี้ยนเก็บสะอาดสวยงาม สะอาดหูสะอาดตานะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดตีต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านจริงๆนะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อุ้ย งามคักสวย